แฟนคลับ Official
ช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
บอย บอย
อะไร
กูหิวข้าวอ่ะ มึง
ก็ลงไปกินเลยกูจะนอน
ไม่หิวเหรอเพื่อน
ไม่กูจะนอน
เฮ้ยบอยแต่เวลาเนี้ยมันมีไอ้นี่ไม่ใช่หรอมีอนิเมะมึงอ่ะ โอ้ยมึงรีบไปได้บอยเดี๋ยวบอยรอกูก่อน
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมดีมนะครับผมใครอยากมีสิทธิพิเศษมากมายกับช่องพี่ดีมแล้วมีหลายเลเวลให้เลือกก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเราไปดูคลิปกันเลย
เปิดเลยกูเปิดเลยคิดรีโมทรีโมทรีโมท
ใน
โอเค
ไม่บอยกูหิวว่ะบอย
อ๋อกูก็ทำกับข้าวไม่เป็นน่ะแล้วไม่ ปลุกไหม
ถูกไหมเหรอ
เออ
ไม่ ไม่
ไม่
ไม่ฮัลโหล
ดู
อืมอะไรกันเนี่ย
ไปแล้วเกียบไปแล้วไปแล้ว
คือหิวข้าวว่ะทำข้าวให้กินหน่อย
อือฮึ หลับต่อละ
ไม่ลูกทำให้กินหน่อย
อืม มันกี่โมงกี่ยามเนี่ย
เออตี 3เองไม่มีอะไรหรอกไปเร็ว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 หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว เร็ว
อืม
ไม่
โอ้
พี่ไม่ให้ไปเลยไปเลยไปเลย
อะแล้วพี่บอยไม่ทำเหรอ
บอยมันทำไม่เป็นนะมันชอบทำไม่รอบที่แล้วจำไม่ได้เหรอไม่ มันทำไม่อ่ะ
อืม มีอะไรกินบ้างเนี่ย
เออ
จะกินอะไรอ่ะ
เดินไป
เอาอะไรก็ได้
งั้นก็ไม่ต้องกิน
เอ้ยไม่รู้พี่จะกินพี่หิว
เอาอะไรอ่ะ
เอาเนื้อหมูก็ได้เนื้อหมูก็ได้
พี่บอยเอาอะไร
สเต็กวัว
เรื่องมาก
เอา
โอ้แล้วตู้เย็นมีอะไรกิน
อาบน้ำแป๊บนึงเด้อ
โอเค ลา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  ไหนมีอะไรให้กินน่ะ
ขนมปังมากินเลยอ่ะ
ให้พี่ช่วยไหมให้พี่ช่วยไหมให้พี่ช่วยไหม
ไม่ ไปนั่งดูทีวีกันปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ร้อน
โอ๊ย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 แล้วไมค์ก็ไม่บอกมันสายเกินไปแล้วไมค์เอ้ย
ลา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 
ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
โอ้ยขี่สักแป๊บเดียว
กินขนมปังเนี่ย
โอ้โหบอยโอ้โห
อ๋อ อ๋อ
บอยเพื่อนมึงช่วยงดแบบว่า
อ๋อ
ไส้มึงเน่าเหรอวะ
ล้างมือแบบ ล้าง ว่าแล้ว
กูรับไม่ได้
เออกูลืมกดชักโครก
โอ้โหสุดยอดกูว่ารอบที่แล้วใครมาทำใครขี้ไม่ล้างตูดไม่นี่อีก
ล้าง ล้างตูดเลยเวลาสวมเออเสร็จละ อ่ะอ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
อะไรนะ
ใคร
เสร็จแล้ว
เปลี่ยน
เย่
ปิดไม่
เอากูจะดูบอลแล้วมึงจะ
เอารีโมทมาให้กูดี
ไม่
กูจะโดนอนิเมะโอ้ย
จะดูบอลเวลานี้บอลมันก็มี
เดี๋ยวเป็น
โอ้ยแต่กูจะดูอนิเมะอ่ะโอ้โอ้
กูจะดูบอลนะ
โอ้
โอ้
โถ่ อะไรเอาปิดไม่เป็น <laughs> ปิดไม่เป็น เฮ้ยบอยไม่
เอ้า
นะ
เราไม่เคยสงสัยมั่งเลยเหรอเราอยู่มาอาทิตย์แล้วนะ
อืม
ทำไมเขาไม่ยอมให้เราไปบ้านหลังนั้นนะทั้งๆที่เราก็เช่ามาเต็มบ้านนะไม่ใช่เหรอ
ทำไมอะ
ประตูเนี่ยแปลกๆนะ
ทำไม
มันต้องมีปุ่มอะไรสักอย่าง
เอ้ยเอ้า เดี๋ยวเปิดได้ด้วยเหรอ
อ้าว กูกดถูกปุ่มไว้เนี่ย
เดี๋ยวนะ มันแล้วเวลานี้เนี่ยนะแต่
พี่มันไม่มีอะไรหรอก
มืดมากเลยนะ
เฮ้ย กลัวอะไรล่ะเออกลัวอะไรขึ้นนอนดีกว่า
เฮ้ยบอยมานี่ก่อน
อะไร
มันเชื่อดิมันไม่มีอะไรหรอกเขาถึงเขาอ่านแบบว่าไม่ให้เราเข้าไปเผื่อแบบเราซนหรือเปล่า
แล้ว อาจจะบ้านเขาเองอะไรอย่างนี้เปล่า
ไม่ใช่หรอกดูดิไฟมืดตึ๊บเลย
อืม
ไม่รู้แหละล่าสุดคือจะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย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  ใจเย็นไม้ใจเย็นเอางี้ ไป
ยังจะดูต่ออีกเหรอ
ไอ้บอย
ฮะ
เร็วๆ
อะไรอ่ะวางดีกว่าละอ่ะ ไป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 
มา
อืม
ไม้
ล้างหน้าก่อนนี้
อ๋ออ๋อเออ
พี่น้องกันก็ต้องไปด้วยกัน
มึงยังไม่อาบน้ำเลย
นี่ตอนดึกๆอย่าเพิ่งอาบก็ได้ไม้ออกมาก่อน
เออ อาบโอ้กลิ่นมึงนี่แบบว่าสุดยอดเลยเพื่อน
เหรอกินมึงหรือเปล่า
อาบน้ำกูอาบแล้วเพื่อนเอา
ไม่อาบน้ำเอา
อาบก็อาบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาบเสร็จละไปวิ่งผ่านน้ำก็พอ ไป
โอ้
นอนดีกว่าโอ้เออฝัน
เร็วเร็ว
ผิดห้อง
ดี
ผิดห้อง
เอาละ
เร็วเร็ว
เออเร็วเร็ว
อยากรู้กันไหม นั่นนั่นนั่นไม่ไปเร็วเร็ว
เอออยากรู้
อยากรู้กันไหมว่าตรงนั้นมันคืออะไรก็ไปสิเร็ว
ไปสิ
เอาไป
ไปดิ
ไปสิ เอา
ไอ้บอย
อะไร
ไปเร็ว
อะไร
มึงลูกผู้ชายเปล่า
เออไปดิไปดิ
เออ
อ่ะกูไป
ไปสิ
มึงเปิดกูตามอ่ะเออ
อ่ะมาดิเอ้ยบอยอย่าทิ้งกูออกมา
ไปสิ
ไม่
โอ้ยโหเหวตรงนี้
ไม่ ไม่เร็วๆ
เฮ้ยลึกนะเนี่ย
ว่าไง
เฮ้ยบอย
เฮ้ยนี่
ทำไม อะไร
มีบันไดให้กูไหม
เอ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ย
โหเจ็บขา
ขึ้นไงอ่ะ
ขึ้น <coughs> ขึ้นไงวะเนี่ย
ขึ้นไงวะเนี่ย แป๊บนึง
ไม่ ไอ้บอยได้พกบันไดอะไรมาไหม
เออเดี๋ยวแป๊บนึงกูดูก่อนนะ
ดูของในบ้านแป๊บนึง
นี่ไงเจอละ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเพื่อน
กูดูว่ากระเป๋าโดเรมอน
ฮึบเอ้ยโอ้โหกูตกกับเพื่อนโอเคได้แล้ว
เอา โอเคป่ะ
ดีมีของเตรียม
เป็นไงบ้าง
ก็ดีอยู่
โอ้ยโอ้ย
แกล้งพี่เหรอฮะ
มาเร็วจะไปไหมเนี่ย
โอ้ย
อ่ะไม้เร็วๆไม้ลินดาเร็ว
อ๋อ
เฮ้ยพัดลมก็ไม่ปิดไอ้บ้า
เอา
ไม่เป็นไรเราเช่ามาไม่เป็นไรหรอกไป
ไม่ไปปิดพัดลมอ่ะ เออไม่เป็นไรค่าไฟไม่ต้องเสียแล้ว
โอ้โห จะไปจริงเหรอ
เออไม่มีอะไรหรอก
อุ้ยมีดเลยนะ
เออเนี่ย
เออ
ไปเถอะปะ
สมมติผีมาก็ฆ่าพี่ดีมเลยคนแรก
โอ้โหเกี่ยวอะไรเนี่ย
นี่กู มีเนื้อเนี่ย
เออลืมกินเลยว่าที่ไม่ทำมาให้อ่ะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรหรอก
พกขนมปังมากินเล่นอยู่
โอเค
อุ้ยประตูเปิดอยู่ด้วย
แล้วไป มันมืด
เออไม่เป็นไรหรอก
ซ้ายขวาโอเคอะไรวะเนี่ย
ทำไมมีอะไรเออ
เฮ้ยนี่
ป้าย
มีกล่องอะไรไม่รู้อ่ะ
เอ้ยเปิดไม่ได้อะ
ป้ายเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ Guest House
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บอยไม่
ฮะอะไร
เอ้าชิม
พี่ดีมอยู่ไหนอะ
เอ้าทำไมมันเช้าแล้วอ่ะ
เอ้ามันไปไหนกันหมดแล้ววะ
อ้าวแล้วมาทำอะไรอะ
เอ้า งงเอ้า ไม่
หืมอะไร
นึกว่าตายกันแล้ว
บ้าบอ
ว่า เมื่อกี้ลงไม่ทัน
วิ่งไปเอาของอะ
อะไร
เด็ด
ทำไมมันมืดอะ
เอ้า
เอาดิมนี่ ลืมเลย
โอ้ก็ยังดีเฮ้ยเมื่อกี้มันตัวอะไรวะนั่นน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หน้าตามน่ารักดีนะ
น่ารักตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อะน่ารักดี
หาย
อุ้ย
อะไร
อืม
โอ้โห เฮ้ย
ดิม
ทำไมรักพี่ดีมกันจัง
เฮ้ย
อุ้ย
ชิกี่ตัวเนี่ยโอ้โห
ตายยัง โอ้โหโอ้โหผีน้อยแคสเปอร์โคตรเยอะ
โอ้โหไอ้ยาเยอะจังอ่ะ
อายะ
เฮ้ ยเอ้ยน้องน้องนอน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 
คุณเจ้าของบ้านนะครับอยู่ไหนไหมครับโอ้ไม่น่าอยู่แล้วแหละ
โอ้โห
เขาผีขนาดนี้
หมดละ ไปดูข้างบนไหมเอ้ยสำรวจข้างล่างก่อนมาไม่
โอ้ยข้างบนข้างบน
ไอ้บอย
โอ้
สำรวจข้างล่างก่อน
อย่ารีบ ด้านล่างไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มี สวัสดีครับ
ตรงนี้ไปข้างนอก
บรรยากาศน่ากลัวนะ
เออตรงนี้
อะไรอะ
ชุบ โอเคตรงนี้ห้องนอนไม่มีใครโอเคสวัสดีครับไม่มีหองเก็บของเดี๋ยว
โอเคนอนต่อ้ได้ อืมอันนี้
โอ้โห
บ้านใครก็ไม่รู้มีคอม
ห้องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวทำไมผีมันเล่ร่อนจังวะ
เปิด
อุ้ย
เออ อ่ะเดี๋ยว
ไม้เอาไม้ไปไหน
ทำไมเอา
โอเค
โอ้โหมีดักอีกนะ
อือหือ
ยังดีมีชุดเกราะรุ่นล่าสุดเก็บไว้อยู่
ผีบ้าผีบอเอ้ยบอย
เอ้า
ตก
เอาเพื่อน
รอก่อนเฮ้ยกูกลัวรอก่อนรอกูก่อน
เฮ้ยดิมอะไรตามหลังอ่ะ
เฮ้ยไม่มี
ตัวอะไรตัว
เฮ้ย
อะไรเอ้า
เชื่อกูลอกอะ
เอา เฮ้ยทำไมบ้านน่ากลัวจังวะ
บอยอยู่ไหนอะ
เฮ้ยหนังสือเรื่องอะไรเนี่ย
อย่าล่วงนะอืม
ไปเร็วไม้
มังงะอนิเมะว้าวสุดยอดไปเลย
ไหน ใครไปดูอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้
เรามาเดินดูนี่
หานิยายเออ
เย้
แม่งเอ้ย
อุ้ย
กำลังจะหานิยายเลย
แม่ นั่น
ห้องนี้มีอะไรอุ้ย
นี่ไง
มีก่อน
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยลองดูในหนังสือดิมันน่าจะมีอะไรเลยเนี่ยแหละ
ไม่รู้
มังงะ
เบาะแสของประวัติบ้านหลังเนี้ย
มังงะอืม
เฮ้ยเชี่ยกูก็ตกใจเหมือนมึงเนี่ย
อ้าวมีอีกเหรอ มังงะ
มี
อืม
มังงะ
เดี๋ยว
ไหนวะ
อะไรกัน
มานี่ไปไหน
อ๋อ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 
เฮ้ยในกล่องมีของว่ะ
ไหน
ไหน
วางเปล่าหมดเลย
มีของ
ชั้นบน
บ้านใครวะเนี่ย
ตรงนี้ห้องน้ำ อุ้ย
แล้วห้องนี้
เฮ้ย
จะเอ๋เหี้ย
ไม่
อะไร โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้มา
นั่นไงไม่มีอะไรล่ะ
ว่าเหี้ย
เคลียร์เนาะ
โอ้โห เยอะจัดจัด
มังงะมังงะ
ตรงนี้อ๋อเข้ามาได้
เฮ้ยบอยไอ้ โอ้ย
โอ้
ไปแล้ว
โอ
ดิม้ โอ้โหโอ้โหมาเป็นตัวเป็นตนเลย
มาเป็นตัวเป็นตน
โอ้
ไม่อยู่ได้ไหมเนี่ยกูไปแล้วเนี่ย
ผีร้อนแรงปิดไฟ
โอเคดิมกูไปละ
บอยอย่าทิ้งกู
กูไปละบ๊ายบาย
พี่บอยพี่บอยอุ้ย อุ้ย
อุ้ยไม่ หนูตีไม่
ผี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 
ใครจะทิ้งเพื่อนล่ะปะโถ
ผี
เออดีมากเออเอาดิบอยเออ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 
เออเอาไง วะ
กูไปแล้วเพื่อนบ๊ายบาย
บอยโดนไฟจากใครวะ
ใครคนไหน
เอามึง
<laughs>
ผีคงไม่ตีติดไฟอะเพื่อน
ตกบันไดตกบันไดตกบันไดดิ มันไม่ตกบันไดวะ
เออวิ่งดิ อุ้ยผีเดี๋ยวนี้มันตีติดไฟได้เหรอวะผมเพิ่งรู้
กู
โอ้โห
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้ โห
โอ้ร้อนร้อน
ตายแล้วตายแล้ว
กู
โอ้ยร้อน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 
เอา
โอ้
ร้อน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 โอ้โอ้ดู
น้ำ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  น้ำน้ำ
น้ำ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 น้
ร้อน
ขุด
ำมันไม่
ไอ้เชี่ยกูรอจนกูหายอะเพื่อน
เอา
เฮ้ยกูว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าวะไม่อยู่แล้วตรงเนี้ย
ชั้น
เออ
บนมีอะไร ขึ้นไปดูก่อนไหม
กูไปอยู่ไม่อยู่แล้วโว้ยไปเร็ว
เฮ้ยด้านบนไม่มีอะไรเลยนะเป็นโอ้โหนี่เตียงใช่ไหมถามจริง
ข้างบนมี
ดีมไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไอ้บอยเรากูก่อนดิ
สวัสดีครับ เออ
เออว่ะ ไม่มีอะไรเลยอะกลับบ้านดีกว่าไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลยเอ้ยแต่มันบรรยากาศมันน่ากลัว
กลับเรื่องเถอะ
นี่เรือรออยู่เรือรอเราอยู่เนี่ยไปทางนั้นไป
ไหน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 
เนี่ยเห็นทางลงไหมเรือรออยู่เนี่ยมันมีเรือเนี่ย
งั้นเราก็ขุดตรงนี้แล้วโดดไปเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เฮ้ยบ้าไหมเจ็บนะเว้ย
ไม่มีแล้วกัน
ไม่คุ้มไปตรงดีๆอ่ะ
อุ้ย
แต่ไม่อยากลงไปอีกอะกูว่า
ไม่มีแล้ว
ไม่ได้มีสีลงอะลงไม่อยู่แล้ว
โอ้
ขอหามังงะอีกแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม้เร็วๆไอ้
มันนี่เลย
โอ้แต่อะไร โอ้โห
แล้วแต่ทางกลับเราอยู่ทางไหนวะ
เอ๊ะ ขาแทบลาก
นี่แหละทางออก
เออ
นี่ไงพอดีเลย
ปิดแล้วไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ว
โอเคบ้านเราตรงนี้โอเคเฮ้ยจะอะเสียงอะไรวะ
มาเร็วๆเสียงอะไรวะ
ดิมเสียงอะไรอะ
ทำไมอะ มีอะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลย
บ้าบอ
เสียงมาจากตรงนู้นอะเสียงมาจากนู้นนะ
ไม่สนจะกลับบ้านแล้วเร็วไหมไปช่างไอ้บอยมัน
ไหนไม่มี ค่ะ
ไม่อยากกลับบ้านให้มันดูเมะไป
เฮ้ยเสียงอะไรไม่รู้
เสียงอะไรแล้ว
ไม่มี มีอะไรที่ไหนล่ะ
บ้าบอ ไป
เนี่ยเสียงเจ้าป่า
เฮ้ย
เออ
อะไร
นู่น
ก็กูบอกแล้วไง
ชิบหายแล้ว
โอ้ตัวมันเริ่มเลยพี่
ไม่ตอนแรกคิดว่าต้นไม้เว้ย
โอ้โหต้นไม้มาก
ทำไมอะมันมีอะไรเหรอ
นู่น
เข้าไปใกล้ๆแล้วเดี๋ยวจะรู้
นู่น เสียงมันดังมากเลยดิม
ไปเบาๆนะ
อย่าตดนะอย่าตดนะ
กูไม่ตดนะบ้าบอ เบาๆเบาๆเฮ้ยเบาๆบอกให้เบาๆเฮ้ยมันเห็นกูแล้วเฮ้ยมันเห็นกูแล้ว ยัง มันเอ๋ออยู่มันเอ๋ออยู่เฮ้ยมันเห็นกูจริงด้วยเฮ้ยมาช่วยกูก่อนเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้บอยกูบอยช่วยกูด้วย
มาแล้วเพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อน
อ๋อปิดไฟอยู่
โอเคเพื่อน
เออ
อืมอือหืออือหืออือหือ
โอ้โห โอ้โห
เคยทำความสะอาดตัวบ้างไหมเนี่ยถามจริง
เฮ้ยถ้าเฮ้ยกูไปดูข่าวมาถ้าเกิดเราตีตัวเนี้ยมันจะเช้าให้เลยเว้ย
โอ้โห
จริงปะ
แต่ถ้าเกิดเราเจอมันแล้วเราไม่ยุ่งกับมันอ่ะมีอันเป็นไปนะเว้ยจะมืดอย่างนี้ตลอดแล้ว
ใช่เหรอ
เอางั้นไปละ
จะเจอตลอด
โอ้โห
เดี๋ยวจะเจออย่างนี้ตลอดเลยนะ
โอ้น่าทำไมเอาไม่เอาเอาไงเอาไงถามจริงเป็นน่ากลัวสูงเหรอ
จริงจังละโอเค
สูงเหรอสูงแล้วไงเออ
แต่มันอย่างน้อยก็สูงกว่าคนบางคนอะ
เออสูงแล้วไง ใช่
เออพี่บอยไม่เตี้ย
ไม้นั่นแหละ
<laughs> ไม่เตี้ย
ไม่พวกมึงนั่นแหละเตี้ย
มึงก็ตี
โอ้สูงแล้วไงสูงแล้วไงเป๊ะแล้วถ้าเราเออน่าจะเหมือนอยู่
โอ้ร้อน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 
โอ้ร้อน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 
มึงอ่ะกูรู้กูว่าละ
อย่าเตะอย่าเตะอย่าเตะ อะไรอะไรอะไรนะพี่บอยพี่บอยหนาวเหรอ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ไม่
ตีตรงหัวมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อนอุ้ยอุ้ย
อุ๊ยเดี๋ยวนี้
ร้อน
Siren Head มันตีติดไฟแล้วเหรอวะ
ไม่ตีตรงหัวมันดิ
อุ้ยร้อนร้อนจริงอุ้ย
มันจะได้เจ็บ
โอ้โหคงกระโดดถึงมาเพื่อน
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นึง
มันร้อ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 นไม่ไหวแล้วร้อนร้อน
คือว่า Siren Head อ่ะไม่ใช่เพราะ
โอ้โห
Siren Head หรอกเพราะพวกเรานี่แหละ ตีกันมั่วซั่วมั่วเต็งเลยนะมั่วซั่วรั่ว
จริง
เออ
เต็งเฮ้ย
เออ
จะเช้าแล้วเว้ย
เฮ้ยก็มันครึ่งหนึ่งแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่
แต่เช้าก็บ้าแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเอ้ยพระอาจารย์ขึ้นแล้วน่ะ
ไหน โอ้โหมาช่วยกันตีก่อน มันถีบมันถีบอุ้ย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 ร้อน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันร้อนอุ้ยร้อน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 
จะจบแล้วทุกคนมันจะจบแล้ว
มึงก็ตายยากเหลือเกินเนาะ
ตายยากตายเย็นยังวะ
ร้อนร้อนไม่ไหวแล้ว อ้าวหยุดร้อนแล้วนี่หว่า
โอ้กุ้ยไม้พี่
อะไรไม่เมื่อกี้ไม่ได้ต
โอเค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 ตายได้แล้วมั้งมึง
ี เฮ้ยเดียว
โอเคโอเค
โอ้โห
เอามันทำไมมันกลับมามืดวะ
โอเค ก็บอกแล้วไง
เฮ้ยมันต้องใกล้สว่างนี่มันจะตายแล้วนะ จะตายแล้วเราเนี่ยจะตายแล้ว
อ๋อ
อุ้ยนิดนึงนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไกลแล้ว
เดียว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 ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วกูใกล้หมดแรงแล้ว
บอย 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 บอย
เออมึงเรียกกูมึงตีกูทำไมล่ะ
บอย
มาใครตีมาใครตีเมื่อกี้ยอมรับมา
บอย กูเอง
เอา
เอ้ย
เฮ้ยจะตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย วู้
อี
โอ้แค่นี้จิบจิบปะโถเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เช้าแล้วเย่
เช้าแล้วเหรอกูไปแล้วบ๊ายบาย
เช้าแล้ว เช้าแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูก่อนเฮ้ย รอกูก่อน
ต้นไม้
ไอ้บอยไอ้บอยรอกูก่อนไอ้บอยไอ้บอยไม่รู้แหละแยกทางกันเลยแล้วกันกูไปแล้ว
เอาแล้วไหนเรือเรือ
กูพูดเล่น <laughs> กูจะกลับบ้าน
ถ้าเรือกูไม่รอเรือแล้ว
ไปแล้วเจอกัน